ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่า อุบลราชธานีได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ ซึ่งเป็นสัตว์สตาฟที่มีอยู่ในศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่า อุบลราชธานีอย่างน้อยก็ให้ นักเรียนนิสิตนักศึกษาได้เห็นว่าสัตว์ป่าเหล่านี้ยังคงมีอยู่ในบ้านเมืองของเรานะฮะซึ่งวันนี้เรานำมาแค่3ตัว3ชนิด แล้วก็ยังมีอีกเยอะ บนสำนักงานก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ความรู้เพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าสัตว์ป่ายังมีอยู่จริงนะฮะก่อนอื่นก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระก็ขออนุญาตแนะนำบุคลากรที่จะบรรยายประกอบภาพในวันนี้ท่านแรกก็คือชื่ออะไรเอ่ย แนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีครับณรงค์มังสชาติครับผม
กับผมนะครับชินภัทรกันตัดนะครับ
สวัสดีค่ะ หนิงวงเดือนศรีชัยค่ะ
นิยมจันทร์ศูนย์ครับ
ครับแล้วก็กระผมอุทัยพิมพ์ศรีรวมไปถึง คุณครูสมัยแล้วก็ครูชิดอยู่ด้านหลังช่างเทคนิคก่อนจะเข้าสู่กระบวนการของการให้ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ป่าทั้ง3ตัว เรามีเพลงเพลงหนึ่งที่แต่งขึ้นมาแล้วก็ลงคอร์ดกีตาร์ส่วนมากจะเล่นในค่ายลูกเสือตามโรงเรียนอะไรต่างๆนะไม่ได้วางแผ่นนะฮะกับเพลงเพลงนี้ครับ
สายลมพัดโบกมา ฝูงนกกาบินหวนคืนรัง มันเป็นเพียง ภาพแห่งความหลัง ที่คอยหวัง ให้หวนกลับมา ขอน้ำใจ ผู้คน จงช่วยยน มองเห็นคุณค่า เพื่อสัตว์น้อยเติบใหญ่ขึ้นมา จะนำพา ความสวยงาม สายน้ำใสที่ไหลนอง คงหม่นมองไม่มีผู้เสริมปั้นแต่ง น้ำที่ไหล ก็คงอ่อนแรง สุดท้ายแห้ง เหลือเพียงเม็ดทราย ขอความฝันให้เป็นจริง มีทุกสิ่งตามฝันที่ต้องการ ป่าวันนี้ สัตว์ป่าวันวาน เพื่อลูกหลานได้ภูมิใจ ขอความฝันให้เป็นจริง มีทุกสิ่งตามฝันที่ต้องการ ป่าวันนี้
ป่าวันนี
สัตว์ป่าวันวาน
้ สัตว์ป่าวันวาน
เพื่อลูกหลา
เพื่อลูกหลาน
น ได้ภูมิใจ ป่าวันนี้
ป่าวันนี
สัตว์ป่าวันวาน
้ สัตว์ป่าวันวาน
เพื่อลูกหลานได้ภูมิใจ
<laughs>
<laughs>
ครับ
เป็นบทเพลงที่อย่างน้อยก็อยากให้ท่านผู้ชมได้สืบทอดเจตนารมณ์ว่าเมื่อไหร่เรายังมีป่าพอให้สัตว์ป่าได้อาศัยเมื่อนั้นเรายังคงมีป่าและมีสัตว์ป่าที่สมบูรณ์ซึ่งสัตว์ป่าวันนี้มีทั้งหมด3ตัวท่านแรกที่จะบรรยายประกอบก็คือคุณครูณรงค์มังสาชาติเชิญครับ
ครับ มาดูสัตว์ตัวแรกนะครับก็เป็นเสือดาวนะครับเสือดาวก็จะมีลักษณะทั่วไปเอาง่ายๆครับก็คือจะมีสีเหลืองแกมสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมี สีดำเป็นจุดๆตามทั่วตัวเลยนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะมี จุดดำเป็นกลุ่มๆนะครับเป็นกลุ่มๆที่เรียกกันว่ารอยยุ่มตีนหมานะครับ นะครับอันนี้ก็คือลักษณะทั่วไปของเสือดาวนะครับ พบที่ไหนบ้างเราพบเสือดาวที่ไหนบ้างเราก็จะพบเสือดาว ก็จะพบเสือดาวในทวีปแอฟริกาแล้วก็เอเชียนะครับ ส่วนที่ไทยของเรานะครับก็จะพบเสือดาว โดยทั่วไปนะครับแต่ที่เจอเยอะที่สุดก็คือผืนป่าตะวันตกนะครับแถวห้วยขาแข้งอะไรนะครับนี่ครับ
เขากินอะไรเป็นอาหารครับนี่
เสือดาวนะครับก็จะเป็นสัตว์ผู้ล่านะครับเขาก็จะล่าทั้ง ล่าพวกทั้งสัตว์กีบพวกเก้งพวกกวาง พวกเก้งพวกหมูป่าเนี่ยนะเขาก็จะล่าส่วนแล้วก็แมลงอื่นๆเขาก็กินเหมือนกันนะครับ ครับ
พี่ลงคะ ลักษณะการที่อยู่อาศัยของเขาจะอยู่แบบไหนคะ
เสือดาวนะครับลักษณะการอยู่อาศัยของเขานะครับก็จะอยู่ได้คือเขาจะเป็นสัตว์ที่ปรับตัว ได้ดีที่สุดนะครับ
ครับ
อยู่ทั้งป่าทึบป่าโปร่งหรือป่าที่มันมีโขดหินนะครับเขาก็อยู่ได้นะครับก็เขาจะเป็นสัตว์ที่คือทนร้อนได้ดีกว่าเสือทั่วไปนะครับแล้วก็ลักษณะการล่าของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาชอบปีนต้นไม้นะครับมีความว่องไวนะครับเวลาได้เหยื่อได้อะไรเนี่ยเขาก็จะคาบเหยื่อ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ กระโจนขึ้นต้นไม้นะครับเพื่อว่าเขาจะเอาเหยื่อไว้กินสูงๆเผื่อว่าไอ้นักล่าตัวอื่นจะมาแย่งอาหารของเขานะครับอันนี้ก็พฤติกรรมของเขานะครับ
อ๋อค่ะ ปัจจุบันนี่สถานภาพเขาเป็นยังไงบ้างคะจะสูญพันธุ์หรืออยู่ยังไงคะนี่
สถานภาพนะครับเสือดาวนะครับปัจจุบันนะครับเสือดาวในประเทศไทยของเรานะครับก็ สถานภาพก็ใกล้สูญพันธุ์นะครับเพราะว่า เป็นเขาเรียกอะไรล่ะสีเขาจะสวยงามนะครับดูลักษณะสีนะครับลักษณะลายในตัวของเขาเขาจะเป็นนายพรานเขาก็จะล่าเพื่อว่าเขาจะเอาหนังเอาอะไรไป เป็นเครื่องประดับต่างๆนะครับ
โอ้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสถานภาพในปัจจุบันนะครับเสือดาวก็จะอยู่ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับสัตว์ป่าคุ้มครอง
สัตว์ป่าคุ้มครองโอ้
ครับ
ครับผม อันนี้ ตัวเต็มวัยแล้วเนาะ
ครับอันนี้ยังครับยังตัวไม่เต็มวัยนะครับ
โอ้ยังอยู่โอ้แสดงว่าโตพอสมควรเนาะ
ตัวเขาจะโตกว่านี้นะครับอายุเขาก็ประมาณ20 ปีได้นะครั้บ
โอ ครับอันนี้คือเรื่องราว เกี่ยวกับเสือดาวพอคร่าวๆเนาะ
ครับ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 
เสือดาวพอคร่าวๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็มา รู้เรื่อง
เสือดำเสือดำ
เกี่ยวกับโอ้
ลืมเทียบไว้
อะไรนะเสือดาว
อันนี้เสือดาวนะครับอันนี้เสือดาว
โอ้เสือดาวเดี๋ยวให้ถามหน่อยว่าระหว่างเสือดาวกับเสือดำนี่มันลักษณะเป็นยังไงครับ
อ๋อนะครับหลายคนสงสัยเนาะนะครับหลายคนสงสัยว่า มี เสือดาวและเสือดำนะครับ เสือดาวกับเสือดำบางคนสงสัยว่าเป็นชนิดเดียวกันหรือว่าคนละชนิดนะครับเสือดาวกับเสือดำเป็นเสือชนิดเดียวกันครับ ทำไมถึงมันเป็น ชนิดเดียวกันนะครับมันมีสีดำกับ สีตัวลายๆลักษณะลายๆแบบนี้แล้วก็สีดำนะครับ
อ๋อ
ก็คือเขาจะ ลูกเสือที่เกิดมานะครับลูกเสือดาวที่เกิดมาเป็นครอกเดียวกันครับก็เขาจะออกลูกครั้งละ1ครอกหนึ่งก็จะมี1 ถึง 5 ตัวนะครับ ก็จะมีบางตัวที่ออกมาแล้วมีลักษณะผิดไปกับเพื่อนกับตัวอื่นๆนะครับ
อ๋อออกมาแล้วเป็นสีดำใช่ไหมคะ
มันเป็นเพราะอะไรที่มันเป็นกลายเป็นสีดำมันเป็นเพราะอะไรนี่
การ ที่มันกลายเป็นสีดำนะครับบางตัวเป็นสีดำเพราะว่า มีการผิดปกติของเม็ดสีนะครับ
เออ
เป็นเม็ดสีแล้วก็
ครับครับ
ความด้อยของยีนของยีนของลูกเสือตัวนั้นนะครับมันก็กลายเป็นสีดำนะครับ
ครับ โอเค
ครับ
เนาะ อ่ะโอเคเนาะ
นะครับ ครับ
สำหรับเรื่องราวของเสือ
เสือดาวนะครับ
ดาวเนาะเสือดาวกับเสือดำนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเสือดาวกับเสือดำนี่เป็นเสือ ชนิดเดียวกันนะครับ
เสือชนิดเดียวกันนะครับ
เพียงแต่มันผิดยีน ที่ออกมาเนาะในตอนนั้นเนาะก็ให้เข้าใจว่าเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันนะ
โอเค
ต่อไปเรามารู้เรื่องเกี่ยวกับ
นะครับ
ตัวนิ่มนะครับ หรือ ลิ่นนะครับซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ เป็นสัตว์ตัวเตี้ยเตี้ยนะครับติดดินนะครับนี่นะครับขาสั้นนะครับขาสั้นมีลักษณะปากเป็นรูเล็กๆนะครับรูเล็กๆนะครับพวกนี้ มีลิ้นนะครับยาวแล้วก็เหนียวด้วยเอาไว้ตวัดกินพวกแมลงตามพื้นดินนะครับพวกนี้ ลักษณะเด่นของเขานะครับตัวลิ่นนี่ก็คือเกล็ดนะครับที่ หุ้มตัวของเขานะครับอันนี้ เป็น เกาะกำบังนะครับของเขาเลยนะครับเป็นเกาะกำบังของเขาเลยในยามเมื่อเขามีภัยอย่างนี้นะครับหรือว่าสัตว์ผู้ล่าที่จะมาล่าเขานะครับเวลาเขาเจอสัตว์ผู้ล่านี่นะครับ นิ่มตัวนี้นะครับ เขาจะหดตัวนะครับเขาจะขดตัวเขากลมๆเหมือนลูกบอลเลยนะครับเหมือนลูกบอลเลยเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้สัตว์ผู้ล่าไม่ว่าจะเป็นพวกแมวใหญ่หรือว่าพวกเสือพวกสัตว์ผู้ล่าของเขานะครับมาตะครุบหรือว่ามากัดตะแคงของเขามันจะได้ไม่เข้านะครับอย่างนี้นะครับเป็นการป้องกันของเขานะครับเพราะว่าเกล็ดของเขานี่แข็งแรงมากนะครับ แต่ละตัวนะครับ ลิ่นในเกล็ดลิ่นนี่ มีเยอะนะครับมีเยอะเลยนะครับเป็นพันๆเกล็ดนะครับในตัวของเขานี่
เหรอคะ
ลิ่นหนึ่งตัวมีเป็นพันๆเกล็ดเลยนะครับนี่คือความ
จุดเด่น
จุดเด่นของเขาแล้วก็แข็งนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
ลิ่นที่ตัวที่เต็มวัยตัวอายุมากๆนะครับเกล็ดก็จะแข็งมากเลย
อาหารโปรดเขาเหรอคะ
ใช่เขาจะแข็งมากเลยนะครับ
อาหารของลิ่นค่ะ
อาหารของลิงก็เป็นพวกปลวกเป็นพวกมดเป็นพวกแมลงพวกนี้แหละนะครับ
ปลวกอ๋อกินแมลงนะคะ
ที่กินแมลงนะครับ เขาป้องกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไอ้เกี่ยวกับพวกสัตว์ผู้ล่าในธรรมชาติของเขาแต่เขาไม่สามารถที่จะป้องกัน กับ สัตว์ผู้ล่าอีกชนิดหนึ่งก็คือ
อะไรคะ
มนุษย์เรานะครับพวกนี้มนุษย์เรานี่สามารถล่าได้ถึงแม้ว่าตัวนิ่มนี้จะขดตัวเป็นลูกกลมๆลูกฟุตบอลอย่างนี้คนเราก็สามารถที่จะล่าเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละที่ทำให้สาเหตุที่ตัวนิ่มนี่ มัน ลดน้อยถอยลงนะครับลดน้อยถอยลงมากเลยในเมืองไทยของเรานะครับอนาคตข้างหน้านี่ถ้ามีการล่าต่อไปเรื่อยๆนี่อาจจะ เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะครับ
มนุษย์เราหรือคนเรานี่พี่สอนว่าเขาจะล่าไปทำอะไรคะนี่
อันนี้นะครับส่วนมากนะครับตามความเชื่อเขาบอกว่าเขาจะล่าเอาไปนี่เป็นพวกยาบำรุงกำลังเป็นยาโดปนะครับ
เป็นอาหารด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นอาหารนะครับพวกนี้ส่งนู่นต่างประเทศนะครับส่งไปแผ่นดินใหญ่พุ่นนะครับเป็นตลาดรับซื้อเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสัตว์พวกนี้นะครับถูกส่งไปเยอะๆนะครับ โอกาสเสี่ยงสูญพันธุ์นี่
ก็จะเยอะ
ก็จะเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
นะคะ
คนที่มีอายุหน่อยนะครับอาจจะรู้นะครับว่าสมัยก่อนนะครับคนที่ 50-60 ปีนี่นะครับ จะรู้เลยว่าทันทีว่าเป็นตัวนิ่มหรือลิ่นนะครับคนอีสานก็จะเรียกว่าลิ้นนะครับพวกนี้ มีบ่อยนะครับตอนสมัยนั้นแต่ทุกวันนี้หายากแล้วนะครับตามป่าธรรมชาติของเรานี่ก็
เขามีจุดอ่อนของเขาไหมคะ
เขาก็มีจุดอ่อนนะครับเรื่องจุดอ่อนเนี่ยเขาก็มีนะครับอยู่ใต้ท้องนะครับใต้ท้องของเขาเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีเกล็ดนะครับเขาจะไม่มีเกล็ดด้านใต้ท้องของเขาไม่มีเกล็ดนะครับพวกนี้นี่แหละที่สาเหตุที่เวลาเขาไปเจอศัตรูนะครับเขาจะม้วนนะครับม้วนที่หัวนะครับ ม้วนหัวลงไปก่อนนะครับแล้วก็ไปสุดที่ปลายหางนะครับเป็นกลมๆเลยนะครับเวลาศัตรูเกี่ยวกับพวกสัตว์ผู้ล่าเนี่ยนะครับก็จะทำลายเขาไม่ได้นะครับเขาก็มีจุดอ่อนนะครับถ้าเขาไม่ม้วนนะครับแถวใต้ท้องขึ้นไปใต้คางพวกนี้เขาก็จะเนื้ออ่อนมากนะครับพวกนี้เขาจึงมีการม้วนหัวนะครับขับเข้าไปนะครับนี่คือตัวนิ่มนะครับของเรานะครับตอนนี้นะครับตัวนิ่มนี้นะครับก็ไม่ว่า ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ยังมีการล่ากันอยู่นะครับล่าขายส่ง เพื่อเป็น อาหารให้กับคนที่เปิดพิสดารนะครับพวกนี้
อาหารแปลก
ใช่เพราะฉะนั้น ใกล้สูญพันธุ์จริงๆแล้วนะ ถ้ายังมีการล่าอยู่ตอนนี้พี่น้องนะครับที่อยู่ที่เห็นนะครับตรงนี้ถ้าเราเจอนะครับมีการลัก ขโมยหรือว่าไปทำร้ายไปล่าเนี่ยเห็นแล้วก็ แจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่
มีเบอร์โทรไหมถ้าแจ้งไงนี่1362เนาะถ้าเห็นการกระทำผิดเกี่ยวกับพรบสัตว์ป่าอย่างนี้นะครับก็แจ้งไปได้เลยนะครับ1362นะครับก็ จะได้รับการคุ้มครองนะครับจากสัตว์ตัวนี้นะครับเพราะว่าเราเป็นหูเป็นตาช่วยกันเนาะ
ค่ะ
โอเคนะครับอันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับ
ของ
ตัวนิ่มนะครับ
ตัวนิ่ม
ใช่เดี๋ยวต่อไปจะให้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะคะ
แมวดาวเนาะ
ค่ะ
แมวดาวอ่ะเชิญคุณบงเดือนครับ
ค่ะสัตว์ที่เรามองเห็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านหน้านะคะก็คือ แมวดาวนะคะเขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จำพวกเสือนะคะพบง่ายที่สุดในเมืองไทยแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ลักษณะตัวเขาเท่ากับแมวบ้านบ้านเรานะคะ มีความเพรียวมากกว่านะคะตัวเล็ก ขนมีสีน้ำตาลนะคะคาดขาวสีน้ำตาลอ่อนๆคาดขาวนะคะบริเวณท้องจะเป็นสีขาว ถิ่นอาศัยของเขาจะชอบอยู่แถวป่าดิบชื้น ป่าเขตร้อน แปลงเพาะปลูกของพืชไร่เนี่ยของ
โอ้
ราษฎรของชาวบ้านทั่วไปก็มีนะคะเพราะว่าเขาหากิน
ใช่
ออกมาหากินนะคะ
เขากินอะไรเป็นอาหารเนี่ย
อาหารเขาจะเป็นสัตว์จำพวก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ สัตว์เลื้อยคลาน มีนกมีปลา มีซากสัตว์ที่ตายแล้วแล้วก็จำพวกแมลงนะคะ
เอา กินปลาด้วยเหรอ
ค่ะเขาเป็นสัตว์ชนิดที่พิเศษมากคือว่ายน้ำเก่งนะคะพี่สอน
โอ้พฤติกรรมของเขานะบ่
ใช่ค่ะเขาจะว่ายน้ำเก่งแล้วก็เหมือนแมวแต่แมวบ้านเราจะว่ายน้ำไม่ได้ใช่ไหมคะหรือถึงว่ายก็ไม่เก่ง
โอ้ ใช่
แต่นี่แมวดาวเขาจะมีลักษณะคือว่ายน้ำเก่งหาอาหารในน้ำได้นะคะ
ทุกวันนี้สถานภาพเขาเป็นยังไงนี่ ยัง
อ๋อแมวดาวเขาจะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ
อ๋อ สัตว์ป่าคุ้มครอง
อีกตัวหนึ่งที่จะคล้ายๆกับแมวดาวก็คือแมวลายหินอ่อนอันนี้จะเป็นสัตว์ป่าสงวนใช่ค่ะ
เอา อันนั้นเป็นสัตว์ป่าสงวนเนาะอันนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนาะ
นี่ค่ะพฤติกรรมเขาจะชอบหากินเวลากลางคืนเขาจะไปทั้งบนดินแล้วก็ต้นไม้ ชอบนอนในโพรงนะคะแมวดาว
นี่คือมันออกลูกทีละกี่ตัวนี่
1 ถึง 4ตัวเลยนะคะน้ำหนักเขาจะอยู่ที่3
โอ้หนึ่ง
ถึง 7 กิโลกรัม ค่ะ
อ๋อก็แสดงว่าตอนนี้ ถิ่นที่อยู่อาศัยนี่ของเขานี่ในไทยของเราก็ยังพอมีเนาะ
ค่ะใน มีค่ะในป่าดิบชื้นเขตร้อนป่าสนเขา ไอป่าสนเชิงเขานะคะ ที่ลาวไทยพม่าอินโดนีเซียแถบนี้ค่ะ
อ๋อสำหรับไทยเราก็ยังมีพอได้เห็นเนาะ
ค่ะ
แต่ไม่แน่นะโอกาสต่อไปนะก็เหมือนกับสัตว์
ใช่ค่ะ
อื่นๆนี่แหละถ้ามีการล่า
อาจจะสูญพันธุ์
เขาเอากินเป็นอาหารไหมนี่นี่อยากถามว่าชาวบ้านเขากินเป็นอาหารไหมนี่
ชาวบ้านนะคะคนไหนที่ชอบเปิดพิสดารคล้ายๆกับตัวนิ่มนะคะเขาก็จะกินนะคะ
อ๋อนี่แหละเนาะ คนเรานะครับกิน
ฝีมือมนุษย์
มนุษย์กินได้ทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสือเป็นแมวดาวเป็นตัวนิ่มนะคะ
ถ้าเราไม่ช่วยกัน ใช่ ท่านผู้ฟังนะครับถ้าเรานะครับไม่ช่วยกันนะครับไม่ช่วยกันรักษาช่วยกันนี่นะครับไม่ว่าจะ3ตัวนะครับมี100ตัว1,000ตัวนี่ก็ไม่เหลือแน่นอนนะครับ สูญพันธุ์ไปแน่นอนจากเมืองไทยของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับสัตว์ป่าของเราเนี่ยตอนนี้มันค่อยลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันรักษาบอกลูกหลานนะครับของเราให้รักษาเอาลูกหลานของเราต่อไปนะครับ
ครับ เขาบอกว่า สัตว์ป่านั้นเป็นดัชนีชี้วัดว่าป่าจะสมบูรณ์หรือไม่ นะเพราะว่าเสือแต่ละตัวมีอาณาเขตในการออกล่า หลายตารางกิโลเมตรนะเมื่อไร สัตว์ป่าเหล่านี้ขาดที่หลบซ่อน ขาดที่อยู่อาศัยก็เท่ากับว่าสัตว์ป่าเหล่านี้สุ่มเสี่ยง ใกล้สูญพันธุ์ดังคำที่ว่าเมืองใดประชาชนรักป่าเมืองนั้นพัฒนาสดใส เมืองใดขาดป่าคลาใดเมืองนั้นบรรลัยแน่นอนนะฮะ เมืองใดขาดยารักษาโรคเมืองนั้นเป็นโคกมหาศาล เมืองใดขาดไม้ใช้งานเมืองนั้นไร้บ้านอยู่กันครับ
ตก เซาะหินแสนสดชื่น ไหลระรื่น เพราะเห็นความสดใส จากดอกหญ้าสู่ยอดและกิ่งใบ มาสู่ใจของเราทั่วทุกคน ป่าคือหัวใจใครรู้บ้าง คือทุกอย่างสร้างฝันอันยิ่งใหญ่ ฉันจึงรัก รักป่าอันกว้างไกล เดินทางไป ใจชื่นรื่นฤดี อันไพรพฤกษ์ พฤกษ์ไพรได้รู้จัก ให้นึกรัก ธรรมชาติทุกแห่งหน สายสัมพันธ์ป่าไม้และใจคน เมื่อได้ยล ป่างามยามฝนโปรย ป่าคือหัวใจใครรู้บ้าง คือทุกอย่างสร้างฝันอันยิ่งใหญ่ ฉันจึงรัก รักป่าอันกว้างไกล เดินทางไป ใจชื่นรื่นฤดี เดินทางไป ใจชื่นรื่นฤดี
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีพบกันเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ